คลิปนี้ผมขอพาทุกคนมาเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันครับ มาชมความร่มรื่นเป็นธรรมชาติของน้ำตกหินลาด แต่ที่สำคัญที่นี่มีสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งที่สอง นั่นก็คือวัดน้ำตกหินลาด นั่นแหละครับจุดหมายหลักของเรา และที่สำคัญไปกว่านั้น เรามากราบสรีระสังขารของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระสุปฏิปันโน ของชาวเกาะสมุยที่สำคัญรูปหนึ่ง นั่นก็คือพระครูสุธรรมทีปากร หรือชาวสมุยเรียกท่านว่าท่านธนิต วัดน้ำตกหินลาดเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมไทย และความสงบเงียบที่เหมาะแก่การทำสมาธิ เป็นวัดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม มีน้ำตกที่ไหลลงตลอดทั้งปี วัดน้ำตกหินลาดตั้งอยู่เลขที่ หกสิบแปดทับสาม บ้านลิปะใหญ่ หมู่ที่สอง ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งแต่วัดมีเนื้อที่ สิบเจ็ด ไร่ สองงาน วัดน้ำตกหินลาด ตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นวัดเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดช มหาราช เนื่องในวโรกาสที่พระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา เรามาทำความรู้จักประวัติพระครูสุธรรมทีปากร ธนิตธรรมโถ อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำตกหินลาด กันหน่อยก็ดีนะครับ พระครูสุธรรมทีปากร ธนิตธรรมโถ มีนามเดิมว่านิน มีแสง ต่อมาเมื่ออุปสมบทได้เปลี่ยนนามเป็นธนิตมีแสง กำเนิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ แรมเจ็ดค่ำ เดือนเก้า ปีจอ ณ บ้านปลายแหลมบางบอน อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรี ปัจจุบันคือเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของนายทัพกับนางทองเปลว มีแสง มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวมหกคน ชีวิตก่อนอุปสมบทสำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดบางบอน และช่วยโยมบิดามารดาประกอบอาชีพทำนาและเป็นช่างไม้ เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมสองค่ำ เดือนสี่ ปีมะเส็ง ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พัทธสีมา วัดบางบอน จังหวัดธนบุรี กรุงเทพมหานคร โดยมีพระเทพยานมุนี เจ้าคณะเขตบางขุนเทียน เจ้าอาวาสวัดโอรสาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ขนาดดำรงสมณศักดิ์ที่พระยานรังสี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิหารกิจโกศล วัดราชโอสาราม ราชวรวิหาร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูนิพันธ์ธรรมกิจ เจ้าอาวาสวัดบางขุนเทียนนอก ขนาดเป็น พระอธิการแคว้น กันตปุญโญ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมโถ แปลว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรม เมื่ออุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่ณวัดบางบอน ได้ศึกษาปริยัติธรรม จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก ได้ใช้เวลาในระหว่างนี้ ในพรรษาที่สี่ได้ออกธุดงค์เป็นเวลาหนึ่งพรรษา รวมเป็นเวลาที่จำพรรษาณวัดบางบอนเป็นเวลาสิบพรรษา ต่อมาย้ายไปจำพรรษาณวัดทานน้ำไหล อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ในพระธรรมโกษาจารย์ พุทธทาสอินทปัญโย เป็นเวลาสองพรรษา ต่อมาได้ย้ายไปจำพรรษาเพื่อศึกษาปริยัติธรรม ณ วัดท้าวโคตร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นเวลาสามพรรษา ต่อมาได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดแจ้ง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี อันเตวาสิกในพระครูอรุณกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดแจ้งในสมัยนั้น ต่อมาท่านได้เห็นสวนป่าใกล้น้ำตกหินลาด เป็นที่สปายะเงียบสงบ เหมาะสำหรับนั่งวิปัสสนากรรมฐาน ท่านจึงได้บุกเบิกซื้อที่ดิน สร้างขึ้นเพื่อสร้างเป็นวัด โดยบุกเบิกเป็นสำนักสงฆ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด และตั้งชื่อว่าสวนป่านิโคธาราม ต่อมาได้สร้างศาลาอเนกประสงค์ และพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดคือ หลวงพ่อขาว ปางสมาธิ หลังจากท่านได้มาจำพรรษา นอกจากปฏิบัติภาวนากรรมฐานแล้ว ท่านยังได้เปิดสำนักวิปัสสนากรรมฐาน ขึ้นที่สำนักหินลาดอีกด้วย ท่านได้เผยแผ่หลักธรรมคำสอน จนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของศิษยานุศิษย์มากมาย ทั้งคนไทยและต่างชาติ อีกทั้งท่านยังเป็นพระนักเทศน์ที่สำคัญของเกาะสมุยอีกด้วย และยังรับหน้าที่เป็นพระธรรมทูตในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ต่อมาสำนักสงฆ์หินลาดได้ยกฐานะขึ้นเป็นวัดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และมีท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ในเวลาต่อมาได้สร้างอุโบสถจนแล้วเสร็จ และได้รับพระราชทานวิสงครามสีมาเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านได้อุทิศตนทำหน้าที่เพื่อพุทธศาสนาจนกระทั่งวาระสุดท้ายของสังขาร พระครูสุธรรมธี ปากร ธนิต ธรรมโถ ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ตรงต่อพระธรรมวินัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจได้ดี โดยมีลูกศิษย์ที่เคารพศรัทธาอย่างกว้างขวาง ท่านเน้นการปฏิบัติเพื่อให้รู้ ท่านสอนธรรมมาตลอดในสมณเพศ ท่านสร้างคนด้วยธรรม จนวาระสุดท้ายของชีวิต ในวัยชราท่านมีปัญหาด้านสุขภาพ ต้องเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลบ่อยครั้ง ด้วยความชราทำให้ท่านละสังขาร เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันเสาร์ ขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือนหนึ่ง ปีมะโรง เวลา สองนาฬิกาห้าสิบห้านาที สิริอายุ เก้าสิบ ปี เจ็ดสิบ พรรษา ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูสุธรรมทีปากร หลวงพ่อธนิต ธรรมโถ อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำตกหินลาด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรม สิบ ค่ำ ถึง สิบสี่ ค่ำ เดือน หก ณ เมรุชั่วคราววัดน้ำตกหินลาด ตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับแรม สิบสาม ค่ำ เดือน หก เวลา สิบสี่นาฬิกา ประกอบพิธีพระราชทานเพลิง คณะสงฆ์อำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยพุทธบริษัทร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ถ้าใครมาเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็อย่าลืมแวะเวียนมากราบสรีระสังขารของพระคุณเจ้า หลวงพ่อธนิต ธรรมโถ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ